สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าว อีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าว อีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้บ่าว อีสานไกลถิ่นขอเสนอเมนูลาบปลาดุกเนาะครับ ก่อนสิไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าว อีสานไกลถิ่นทำคลิปครั้งต่อๆไปในเด้อครับ อันนี้ก็เนื้อปลาดุกเนาะครับ ที่บ่าวอีสานแกะเมื่อกี้เนาะครับ เฮาก็สิมาสับให้มันละเอียดเนาะครับ ให้ก้างปลาละเอียดเนาะครับ บ่าวอีสานขอตัวสับปลาดุกแป๊บนึงเนาะครับ แล้วเฮาจะมาปรุงลาบปลาดุกเนาะครับ บ่าว อีสานไกลถิ่นขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของบ่าว อีสานไกลถิ่น บ่าว อีสานไกลถิ่นขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ อันนี้ก็คือผักที่เฮาเตรียมไว้เนาะครับ วัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้นะครับ ผักเฮาก็สิมีต้นหอม ชีไปเรื่อยนะครับ หอมแดง พริกหั่นนะครับ มะนาวนะครับ ผักสะระแหน่นะครับ เครื่องปรุงเราก็มีข้าวคั่ว ชูรส พริกป่นนะครับ น้ำปลานะครับ บ่าวอีสานกะสิลาบปลาดุกเลยเนาะครับ ใส่น้ำปลาลงไปก่อนเนาะครับ ตามด้วยผงนัวเนาะครับ ชูรสใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ตามด้วยมะนาวเนาะครับ บีบลงไปเลยเนาะครับ ตามด้วยพริกป่นเนาะครับ ตามด้วยข้าวคั่วเนาะครับ ใส่เครื่องปรุงเข้าไปแล้วนะครับเฮาก็สิคนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะครับ ถ้าบ่าวอีสานเว้าผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยนำแน่เด้อครับ คนคลุกเคล้าเครื่องปรุงเข้ากันแล้วนะครับ เฮาก็สิใส่ผักเนาะครับ ใส่หอมแดงนะครับ ต้นหอม ชีไปเรื่อยนะครับ ใส่ลงไปเลยเนาะครับ ตามด้วยพริกหั่นนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนเนาะครับ เฮาก็สิคนผักให้คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะครับ ตามด้วยผักสะระแหน่เนาะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ใส่ผักลงไปแล้วนะครับ เป็นตาแซ่บบ่น้อครับ ลาบปลาดุกของบ่าวอีสานไกลถิ่น คอมเมนต์บอกบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ ตอนนี้ลาบปลาดุกเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับ มากินข้าวนำกันเนาะครับ ลาบปลาดุกบ้านๆนะครับ มากินข้าวนำกันเนาะครับ มื้อนี้บ่าวอีสานลาบปลาดุกนะครับ ผักแกล้มก็มีผักกาดขาวนะครับ มีข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ มากินข้าวนำกันนะครับ ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นทำคลิปครั้งต่อๆไปแหน่เด้อครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ